ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเจ้าเป็น BOSCH ชิ้นแรกนะครับที่ผมมีในครอบครองนะครับ <laughs> ไม่ใช่สว่านไม่ใช่อะไร แต่เป็นเครื่องมือเล็กๆ อันนี้นะครับ มันเป็นไขควงแบบ 2 in 1 ซึ่งผมตามหามานานพอสมควร แต่อันนี้ดูตัวมันก่อนนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ใสๆนะครับเนี่ยเปิดมาเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็แขวนได้นะเวลาจัดเก็บนะครับ แขวนได้ น่ารักดีนะ แล้วก็ตรงนี้กันกระแทกเลยนะ เป็นยางนะครับกันกระแทก ตัวนี้ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยเป็นของ d e w a l t นะครับ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ เป็น 2 in 1 นะก็คือเจาะได้แล้วก็ขันได้ในตัวเดียวกันนะครับ รู้สึกว่าประเทศไทยจะไม่มี ไปไปมาไปเจอตัวนี้นะครับ ฟลุกมากซื้อจากใน Shopee นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 495 บาทนะ ตอนที่ผมซื้อนะครับ แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งประมาณ 500 บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ทั้ง 2 ร้านเลยนะครับ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ เปิดมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเป็นไขควงนะดอกไขควงเนี่ยชัดเลยนะครับ แล้วก็มีดอกเจาะนำอีกประมาณ 4 ตัว ก็คืออยู่ตรงนี้1ใช่ไหมครับ แล้วก็อีก3นะครับ แล้วก็ไขควงตรงนี้ แล้วก็ นี่อีกเต็มเลยนะครับเนี่ยลักษณะของดอกไขควงก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันจะมีดอกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันนะคงไม่ดูทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นดอกรหัส PZ นะครับ PZ ก็คือตรงข้างๆดอกของมันเนี่ยนะครับ จะมีเหมือนกับเป็นแฉกออกมาอีกเพิ่มนะครับ ก็เอาไว้ใช้กับดอกที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือดอกลักษณะนี้ที่ตัวรูในการไขใช่ไหมครับ จะมีแฉกๆแบบนี้ ก็คือเป็นดอก PZ นะครับ อีกอันหนึ่งยอดนิยมก็คือ PH นะครับ หรือดอกฟิลิปนั่นเองนะครับ ชื่อเต็มเขานะครับ ดอกฟิลิปเป็นดอกแฉกธรรมดาไม่มีแฉกเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีดอกแบนนะครับเนี่ยดอกแบนหกเหลี่ยม แล้วก็ดอกดาวนะครับเนี่ยตามขนาดตามรูปเลยนะดูเอานะครับประมาณนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีดอกเป็นดอกเจาะนำนะครับ ขนาดไล่ๆกันไป เนี่ยดอกขนาด 3 มิล แล้วก็ขนาด 2.5 นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นขนาด 2 มิล โดยดอกเนี่ยมันจะเห็นไหมครับ มันจะขยับได้นะครับ ซึ่งมันจะล็อกก็ต่อเมื่อเราใส่เข้าไปในตัวนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ประแจตัวนี้นะครับ ขนาดเบอร์ 6นะทั้งสองด้านนะครับเนี่ยเอาไว้ล็อกเจ้าตัวดอกนี้นะครับ เวลาเราจะขันเข้านะเวลาเราจะเปลี่ยนมัน นะครับ ซึ่งตัวที่ติดอยู่กับตัวดอกเนี่ยนะครับ มันเป็นขนาด 3.5 มิลนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวเป็น PS2 อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสลักที่เอาไว้ใช้กับพวกไขควงกระแทกใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีล็อกอย่างนี้ ซึ่งชุดนี้คือพระเอกของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้ใส่ที่ไขควงกระแทกหรือคุณจะใส่ที่สว่านก็ได้นะแล้วแต่คุณนะครับแต่นี่คือใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับตรงนี้นะครับคุณสามารถดึงขึ้นได้เหมือนกับปลดล็อกเวลาใช้ไขควงกระแทกเลยอันนี้ก็เหมือนกับไอตัวดอกไขควงกระแทกเลยก็คือใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นใช้นิ้วกลางก็ได้ดึงขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ ใส่เข้าไปเรียบร้อยเวลาจะถอดก็นิ้วกลางเนี่ยดันขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วโป้งดึงออกมาอย่างนี้นะครับแล้วแต่คุณถนัดเลยนะครับเสร็จแล้วสลับ นะใส่เข้าไปนิ้วกลางดันนิดนึงแล้วก็ ดันอันนี้ลงไป แค่นี้เองลองนึกภาพนะครับสมมุติว่าคุณไปทำในพื้นที่ที่มันพกไป2ตัวลำบากอย่างเช่นตรงขึ้นหลังคาหรือว่าไปปีนผนังสูงๆหรืออะไรเงี้ยนะครับคุณไม่อยากจะต้องสลับเครื่องอะไรไม่มีที่ในการวางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นก็คือใส่ตัวนี้ขึ้นไปก่อนใช่ไหมครับเจาะนำไปเสร็จเจาะเสร็จปุ๊บ ก็สลับอยู่บนนั้นเลยนะครับไม่ต้องลงมาไม่ต้องหยิบดอกใหม่ไม่ต้องอะไรเลยนะใส่นี่เสร็จสลับปุ๊บก็ไขต่อได้เลยช่วงที่ผมทำช็อปใหม่เนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ผมจะต้องทำลักษณะนี้นะครับผมก็ถือไขควงกระแทกไปตัวเดียวนะครับก็ทำทั้ง2หน้าที่เลยซึ่งตัวนี้ดีมากนะผมใช้ตัว DTD 149เนี่ยคือทั้งเจาะทั้งไขคือสบายนะครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์นิดนึงว่าไอ้ตัวนี้มันมีประโยชน์จริงนะครับอ่ะโอเคทีนี้ดูวิธีการเปลี่ยนดอกนิดนึงนะครับก็คือเอาตัวประแจนี้นะครับเบอร์6ไขออกนะครับไขดอกมา เนี่ย พอไขออกมาแล้วเห็นไหมครับดอกมันก็ขยับได้ปกติเลยนะครับซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดคุณจะเจาะผนังที่สั้นลงหรือว่ายาวขึ้นก็ใช้วิธีการนี้ก็คือคลายล็อกออกมาก่อนแล้วก็ ขยับตัวดอกนะครับให้พอดีนะมันจะยันอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะยันเข้าไปเนี่ยนะสั้นสุดแล้วที่มันทำได้นะครับเสร็จแล้วก็ ล็อกเข้าไป นะครับ อึ๊บเนี่ยเรียบร้อยนะถ้าอยากเปลี่ยนดอกที่มันเล็กกว่านี้ก็เอาตัวในนี้นะครับมาเปลี่ยนนะง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองใส่ดอกดูนะครับอันนี้เป็นสว่านนะครับไม่ใช่ไขควงกระแทกนะ จะให้ดูว่ามันนิ่งมากไหมนะครับดูนะครับผมกดนะครับ นะความนิ่งก็อยู่ระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้นิ่งแบบนิ่งมากเหมือนแบบดอกตรงๆนะเพราะว่านี่มันมีตัวนี้เป็นตัวต่อด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะขยับได้นิดหน่อยนะครับเนี่ยมันจะขยับได้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นความนิ่งเนี่ยมันจะไม่นิ่งมากนะครับแต่ถามว่ามีปัญหาในการเจาะแบบเจาะนำไหมไม่มีนะครับค่อนข้างจะเจาะง่ายนะครับเนี่ย นะไขควงก็ไม่สะบัดมากนะดู คือจากการใช้งานที่ผมลองใช้เนี่ยนะครับการใส่เท่านี้คือไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา ทีนี้เดี๋ยวลองใส่กับไขควงกระแทกดูนะครับอันนี้เป็น DTD 149นะครับใส่เข้าไปลองดูนะครับกดดู นะ จะค่อนข้างแกว่งเพราะว่าตัวไขควงกระแทกเนี่ยมันจะให้ตัวอยู่แล้วไม่เหมือนกับพวกสว่านไร้สายเนี่ยสว่านไร้สายเนี่ยมันจะจับมั่นคงแต่ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่เหมือนกันตรงเนี้ยคือตรงนี้ก็หลวมถูกไหมครับตรงนี้ก็หลวมอีกเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามีผลกับการเจาะการขันไหมไม่มีนะครับ ดูนะครับว่าสายมากไหมนะครับ เนี่ยประมาณนี้ แต่ที่ต้นคลิปผมบอกว่าผมใช้กับตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะลองด้วยตัวนี้เลยนะผมจะไม่ลองกับตัวสว่านแล้วนะก็คือสว่านเนี่ยมันนิ่งกว่าอยู่แล้วก็เลยจะลองกับตัวนี้ให้ดูเลยว่าถ้าเป็นไขควงกระแทกเนี่ยซึ่งมันมีการให้ตัวทั้งจุดนี้ด้วยแล้วก็จุดนี้ด้วยเนี่ยนะครับจะมีปัญหากับการใช้งานไหมนะครับอ่ะโอเคไปดูกันนะครับ โอเคนะไหนๆคลิปนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการเจาะการไขเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำสกรูยี่ห้อหนึ่งนะครับ นี่ มันคือสกรูยี่ห้อไม่มี <laughs> สกรูงานไม้นะครับชื่อเว็บของเขาเนี่ย woodworkscrew.com นะครับแต่ว่าซื้อใน Shopee ง่ายกว่านะครับร้านนี้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับซึ่งเป็นสกรูงานไม้นะครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเยอะๆแบบเป็นกล่องใหญ่ๆนะครับคืออันนี้เขาขายแบบทีละ100 200ตัวอะไรเงี้ยนะครับเราก็ซื้อง่ายแล้วก็ไอ้สติกเกอร์นี่เขาส่งมาเป็นซองซิปนะครับแล้วผมก็แกะออกมาจากซองซิปนะครับแล้วก็มาแปะบนไอ้นี่ของผมเองจะได้เราไม่ต้องเขียนไงไม่งั้นเดี๋ยวเขียนลงกระดาษกาวหรืออะไรมันจะไม่สวยนะอันนี้เขาแปะมาอยู่แล้วเราก็ลอกมาแปะซึ่งไอ้กระบะนี้ก็ไม่ได้เป็นกระบะใส่สกรูนะคือทำไว้นานแล้วแล้วก็อะคริลิกก็เพิ่งมาติดนะครับเห็นไหมครับว่าแตกระแหงหมดเลยเพราะว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อการนี้นะครับ แต่พอมาใส่สกรูแล้วมันโอเคนะครับแล้วเวลาเก็บผมก็ เอาวางไว้อย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่เกะกะนะครับเวลาใช้ก็ ดึงลงมานะครับโอเคพูดเยอะ <laughs> นอกเรื่องเดี๋ยวผมจะเอาสกรูไซส์ประมาณ1นิ้วนะครับนี่เห็นไหมครับดูเกลียวไม้มันจะหยาบมากแล้วหัวเป็น PS นะครับหัวเป็น PS นะครับ สวยๆเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะใช้กับสกรูขนาด1นิ้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเจาะบนไม้ในนี้เป็นไม้สนนะครับก็นี่พอใส่แล้วมันจะยาวๆแบบนี้นะเจาะลงไปนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะแล้วพอเจาะเสร็จใช่ไหมครับเราก็นี่ครับเนี่ยจับอย่างนี้เลยเอานิ้วกลางนะครับดันขึ้นมานะครับแล้วก็นี้ดึงออกมานะครับสลับด้าน นะครับใส่เข้าไปแล้วก็นิ้วกลางดึงนะครับอันนี้ก็ยัดเข้าไปให้ตรงปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาสกรูมานะไขเข้าไป เรียบร้อย เห็นไหมครับนะใช้งานง่ายมากเดี๋ยวลองสกรูให้มันยาวกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวลองกับสกรูสักนิ้วกว่าๆนี้นะครับ อ้าวติด นี่ เห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดคุณไขไม่แน่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ผมไขไม่แน่นนะรีบวิธีการก็คือเอาสว่านธรรมดานะครับ หมุนมันออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้อีกนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ลองใหม่นะครับ โอเคเจาะเลย เห็นไหมครับเจาะได้เจาะเสร็จปุ๊บสลับ เห็นไหมครับเรียบร้อย ง่ายในเครื่องเดียวนะอ่ะเดี๋ยวผมจะจำลองไม่ใช่จำลองเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็คือไอ้ไม้ที่ผมเพิ่งทำ shop ใหม่เนี่ยนะครับแผ่นเนี้ยแผ่นที่สีมันเข้มกว่าเขาเนี่ยนะคือซื้อมาคนละครั้งกันนะครับแผ่นเนี้ยนะครับตรงกลางผมลืมยึดไว้ตรงนี้นะครับก็เลยเดี๋ยวผมจะยึดถ้าเรามีเจ้าตัวเนี้ยนะครับก็ทำงานในตัวเดียวกันนะพกขึ้นไปแค่อันเดียวนะครับอ่ะดูนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วยสกรูอยู่แล้วนะครับมา เห็นไหมครับเนี่ยมันบึ๊บบับบึ๊บบับเนี่ยผมลืมไปได้ไงไม่รู้ก็เจาะนำไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเอาออกนะครับเสร็จแล้วก็สลับ เห็นไหมครับ นี่ง่ายเลย นะเสร็จแล้วก็ไขเข้าไปครับ เรียบร้อย เนี่ยจบภายใน เครื่องเดียวใช้ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกผมจะเจาะไม้ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ต้องลงไปไหนเลยนะครับผมก็เปลี่ยนดอก ปึ๊บแล้วก็ไขได้เลย แจมแมวสุดๆผมลองยกตัวอย่างสถานการณ์อย่างเช่นนะเราจะทำขาโต๊ะอ่ะใส่ตัวนี้เข้าไปนะสมมติว่าเจาะนำไป ปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหมครับครับก็ดึงออกสลับ นะครับเอาสกรูมานะครับใส่เข้าไป คล่องตัวมากนะครับในตัวเดียวนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะจบนะครับตอนที่ผมทำงานของพัมกินจำได้ไหมครับผมมีสว่านแค่ตัวเดียวนะถ้าผมมีตัวนี้ก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่างานมันจะเสร็จเร็วกว่านั้นเยอะนะครับเนี่ยเหมาะมากกับคนที่มีสว่านตัวเดียวไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับก็จบไปสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่มองเห็นประโยชน์ในตัวมันนะครับส่วนถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมีไว้ไม่เสียหายก็ซื้อไปนะครับในสถานการณ์ตอนที่ผมทำ shop สว่านกับไขควงผมรวมกันมีประมาณ 5-6 อันนะครับทุกคนที่มาช่วยก็คือทุกคนมีแต่ละเครื่องเพื่อทำงานในจุดต่างๆนะครับผมมีไขควงกระแทกอยู่ตัวเดียวผมก็ใช้ตัวนี้นะครับร่วมกับมันนะครับดีมากโอเคส่วนลิงก์เจ้าตัวนี้นะครับผมวางไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับผมจะวางไว้ให้ทุกร้านที่ผมเจอนะครับถ้าถูกๆนะส่วนอีกอันนึงไหนๆทำคลิปมาแล้วก็คือตัวสกรูงานไม้นะครับที่คนถามผมเยอะนะครับเนี่ยพวกสกรูงานไม้ต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงร้านนี้นะครับน่าจะเป็นร้านเดียวเลยมั้งที่มีสกรูสำหรับจิ๊กเจาะเอียงนะครับสกรูสำหรับจิ๊กเจาะเอียงหัวจะเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับ ทำให้เวลาเจาะแล้วเนี่ยไม้ไม่แตกนะครับบางคนไปใช้แบบเดิมแบบปกตินะแบบสกรูปกติทั่วไปนะครับหัวมันจะเอียงๆแบบนี้นะครับเวลาเราเจาะเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแทรกไม้ลงไปเรื่อยๆแล้วทำให้ไม้แตกนะบางคนไม่รู้ก็เลยเลิกใช้จี้เจาะเอียงไปนะครับที่ผมเจอนะจะมีแค่ร้านนี้นะครับก็เลยมาประชาสัมพันธ์ให้นะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้เลยนะครับที่ใต้คลิปก็ช่วยๆกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เจ๋งนะเจ๋งนะ ไปแล้วครับ